ด้วยสภาพภูมิประเทศนะคะของกาญจนบุรี ก็คือว่าเราเป็นพื้นที่แร่สายน้ำแร่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่บนภูเขา เพราะฉะนั้นเงาะหรือทุเรียนที่ออกมาจะมีลักษณะพิเศษ ลักษณะพิเศษก็คือยกตัวอย่างเงาะซึ่งได้เป็นสินค้า GI แล้วนะคะ เงาะจะมีลักษณะเป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนนะคะ แล้วก็ลักษณะพิเศษก็คือจะแห้งหวานกรอบร่อนอร่อยนะคะ เงาะจะปลูกอยู่ใน 4 อำเภอนะคะ ก็คืออำเภอไทรโยค อำเภอศรีสวัสดิ์ แล้วก็อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละค่ะ ทุเรียนพันธุ์หลักๆก็คือพันธุ์หมอนทองนะคะ ซึ่งก็เพิ่งประกาศขึ้นทะเบียน GI เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นี้เองนะคะ เนื้อจะเนียนนุ่มเส้นใยน้อยนะคะ แล้วก็หวานน้อย แล้วก็กลิ่นน้อยนะคะ จะเป็นที่ชื่นชอบของนักทานทุเรียน ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทุเรียนนะคะ เราจะพยายามสร้างมาตรฐานนะคะ มาตรฐานแล้วก็อัพราคาทุเรียนให้ขึ้นอีกนะคะ ปีนี้โดยเฉลี่ยที่ชาวสวนขายได้นะคะ กิโลกรัมละ 180 บาทนะคะ ซึ่งก็มีคนชื่นชอบแล้วก็ซื้อทานค่ะ แล้วก็บอกว่าอร่อยค่ะเงาะซึ่งได้ขึ้นทะเบียน GI มาก่อนหน้านี้แล้ว มีผู้ประกอบการและเกษตรกรนะคะที่ขอใช้ตราสัญลักษณ์ GI นะคะ ได้รับอนุญาตแล้วจำนวน 44 รายนะคะ แล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการขออีก 36 รายนะคะ ในส่วนของทุเรียนเราเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียน GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา แล้วเมื่อได้ GI แล้วเราก็ทำอย่างไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มหรือสร้างชื่อนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามที่จะรักษาไว้ก็คือเรื่องมาตรฐานเรื่องควบคุมคุณภาพนะคะ เงาะทุเรียนทองผาภูมิโดยเฉพาะทุเรียนนะคะที่มันมีมูลค่าสูงเพิ่งมีชื่อมาประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา อย่างปีนี้ 180 บาทจากสวนนะคะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงพอสมควร เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะทุเรียนเราจะต้องสร้างมาตรการระบบควบคุมคุณภาพนะคะไม่ให้ทุเรียนที่อื่นมาปลอมปนว่าเป็นทุเรียนทองผาภูมิ ก็อร่อยฮะ กลิ่น ไม่แรง ความหวานน้อยกว่าที่อื่น เนื้อสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ละมุนสำหรับทุเรียนและเงาะก็ออกไล่ๆกันนะคะ จะออกช่วงประมาณปลายเมษาพฤษภามิถุนาอาจจะเป็นกรกฎาบ้าง แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ อย่างปีนี้อากาศค่อนข้างแล้งก็ทำให้ทุเรียนและเงาะออกมาล่าช้า แทนที่จะออกปลายเมษาก็มาออกกลางพฤษภาเป็นต้นมาจนถึงสิงหาเราก็ยังหาทานได้อยู่ค่ะ